วิจารณ์สนั่น ใหม่ดาวิกาปมคลั่งผอม ลดน้ำหนักมากเกินไป ใหม่ดาวิกาโดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์สนั่น เพราะมองว่าเธอกลายเป็นคนคลั่งผอม ลดน้ำหนักมากเกินไปจนเหลือกระดูก เป็นนางเอกสาวอีกคนของวงการสำหรับใหม่ดาวิกาโฮเน่ ที่ผ่านมาเธอได้ฝากผลงานการแสดงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์ต่างๆ ให้กับวงการบันเทิง อีกทั้งเธอยังมีอีกหนึ่งบทบาทที่ทำได้ดีไม่แพ้ฝีมือการแสดง นั่นคือการเป็นศิลปิน ทั้งหมดทำให้เธอกลายเป็นคนดังที่ขยับตัวไปไหนก็มีแต่คนจับจ้อง ทั้งเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม โดยเฉพาะเรื่องรูปร่างของเธอ ที่หลายคนมองว่าผอมเกินไป ทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไม่สุดไม่สิ้น ใหม่ดาวิกาถูกวิจารณ์เรื่องรูปร่างอีกครั้ง ก่อนหน้าเธอได้ออกมาเผยว่าแล้วว่าที่ต้องลดน้ำหนักลงเยอะขนาดนั้น เพราะต้องการเข้าถึงบทบาทตัวละครซีรีส์ที่เธอรับแสดงให้ได้มากที่สุด ซึ่งก็ทำให้หลายคนเข้าใจมากขึ้น ประเด็นเงียบหายไปพักใหญ่ แต่ล่าสุดหลายคนกลับมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องรูปร่างของเธออีกครั้ง เมื่อเธอบินลัดฟ้าไปร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกอย่างกุชชี่ จัดขึ้นที่พระราชวังเคียงบก กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ หลังจากชาวเน็ตได้เห็นภาพที่ใหม่ดาวิกาเข้าร่วมงานนี้แล้ว ก็ได้กลับมาคอมเมนต์ถึงรูปร่างของใหม่ดาวิกา โดยมองว่าเธออาจคลั่งผอมและทำการลดน้ำหนักมากจนเกินไป อาทิ คลั่งผอมแล้ว ขาดสารอาหารครับ ผอมเหมือนดาราต่างประเทศคนหนึ่งที่คลั่งการลดน้ำหนักจนผอมเหลือกระดูก แต่คอมเมนต์อีกฝั่งได้มีการเข้ามาอธิบายแทนสาวใหม่เช่นกันว่า ถึงจะผอมแบบนี้แต่ก็เป็นผอมที่มีคุณภาพสุขภาพแข็งแรง อาทิ คลั่งผอมจะต้องเป็นโรคนะคะ แต่อันนี้เขาสุขภาพดีมาก เขาชอบของเขา อย่าคิดแทนเขา ผอมก็คือผอมแต่เป็นผอมที่แข็งแรง โห คำนิยามคำว่าคลั่งกับเขาเลยเหรอ เก่งจัง นิยามคนอื่นเก่งมาก ถ้าคลั่งจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้อีกอย่าง อันนี้คือความชอบของเขา คลั่งกับชอบต่างกันนะ